สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือพีเอ็นดีปุณดาจังนะจ๊ะ ทุกคน วันนี้จะมาทำคลิปแจ้ง เรื่องแจ้งข่าวนะคะทุกคน เกี่ยวกับที่ว่าเราโดนปิดการสร้างรายได้ เพราะเหตุอันใดน่ะหรอ เนื้อหากลับมาใช้ใหม่ ไม่รู้ว่าเนื้อหาไหนอะ แต่เราก็ เมื่อวานเราไม่น่ารีบร้อนไปไปลบเลยสามคลิป คือเราไม่ได้ลบมาก คือเราไม่ได้ลบสามคลิปนะ คือเราลบไปจนแทบจะหมดแล้วอะ เมื่อวานเราลบไปสามสี่สี่คลิปมั้ง ถ้าถามว่าทำไมต้องลบคลิป ก็มันเหมือนเราไปดูดคลิป ก็คือเราไปดูดคลิปจาก TikTok มา แล้วมันอาจจะซ้ำไงเนื้อหาในในทูในคลิปนั้นอะ YouTube มัน YouTube เขาอาจจะตรวจสอบคลิปนั้นว่ามัน มีเนื้อหาซ้ำๆไง เราก็เลยต้อง ลบ แต่เราไม่รู้ว่าว่ามันไม่ให้ลบอะเพราะบอกว่า คุณเลือก คุณเลือกตัวนี้ตัวเลือกนี้ได้ เฉพาะในกรณีที่ไม่ได้ลบวิดีโอใดเลยตั้งแต่ช่องของคุณถูกระงับการสร้างรายได้ ลบไปแล้วสามวิดีโอชิปเป่ง ไม่ใช่สามอาจจะเป็นสี่มั้ง แต่ก็บางวิดีโอก็ไม่ได้ลบนะ แต่ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ยื่นอุทธรณ์ก็คือ ทำคลิปจะยื่นอุทธรณ์จะกรอกลิงก์แต่ก็คือมันบอกว่า ยู อาร์ แอล ของของวิดีโอไม่ถูกต้อง ก็คือเราก๊อปจาก คือเราลงคลิปยื่นอุทธรณ์เสร็จ ก็เอาก็ก๊อปคลิปยื่นอุทธรณ์น่ะไปใส่ในเรื่องอุทธรณ์น่ะ แต่มันก็ส่งวิดีโอส่งไม่ได้ว่ะ ไม่รู้เพราะอะไรค่ะทุกคน เราเราเข็ดแล้ว YouTube เราจะไม่ทำแล้ว เราจะไม่ก๊อปคลิปช่องใครมาลงแล้ว ไม่ได้ก๊อปคลิปยูทูบเบอร์นะ ไม่ไม่ได้ก๊อปคลิปใน YouTube ของใครนะ แต่ไปก๊อปคลิปใน TikTok มาลง แล้วก็ไปก๊อปคลิปในเฟซมาลง แต่คลิปในแต่ไอคลิปที่คลิปที่มาจากเฟซเรายังไม่ได้ลบ จากช่องเรานะ ก็คือจะรอยื่นอุทธรณ์ ต้องรอ ผลการตัดสินภายใน สิบสี่ วันอีก เพราะว่าเขาจะตรวจสอบการยื่นอุทธรณ์และติดต่อกลับหาคุณพร้อมผลการตัดสินภายใน สิบสี่ วัน แล้วเราก็ต้องมายื่น แล้วก็ต้องมาแก้ไขช่องโดยการเปลี่ยนแปลงในช่องโดยการเปลี่ยนแปลงในการอัดรวมถึงการแก้ไขหรือการลบวิดีโอ คือฉันต้องมาลบวิดีโอนะเพื่อแก้ไขช่อง และการอัปเดตรายละเอียดวิดีโอคุณสมัครเข้าร่วมได้อีกครั้งโอ้แปดกรกฎาคม ต้องรออีกแล้ว ทำไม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  จะโฆษณาจะปลดสร้างจะปลดโฆษณาได้อยู่แล้วว่าอีสองร้อยชั่วโมงอ่ะ มันก็ใกล้จะปลด โฆษณาได้แล้วว่าก็คือตอนนี้มี สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงไงตอนที่เราอัปเดตลงชุมชนไปอะลงแถบชุมชนช่องไปใช่ปะ มันก็คืออีกสองร้อยชั่วโมงก็จะถึง สี่พัน ชั่วโมงแล้วแต่มาโดนอย่างเงี้ย ไปไม่เป็นเลยเว้ย ไปไม่เป็นอ่ะคือการลบคลิปที่เราบอกไปไอ้ TikTok อ่ะเราลบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้เรารอความช่วยเหลือจากพี่ว่าพี่คิดว่าเฮดีอยู่เพราะเขาเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนไง ต้องพูดถึงพี่เขาหน่อยเพราะว่าพี่เขาก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน เราไปดู YouTube อ่ะเขาบอกให้ทำคลิปเปิดหน้าแล้วก็เปิดหน้าแล้วนะแล้วก็เปิดแล้วก็แบบทำคลิปแล้วนะแต่ทำไมมันไม่ผ่านฟะคือเราส่งวิดีโอส่งลิงก์ไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าจำกัดห้านาทีแล้วก็ให้ห้านาทีเป๊ะๆนะก็คือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แต่ก็ยังยื่นไม่ได้ก็คือต้องรอยื่นอุทธรณ์ รอเริ่มอุทธรณ์อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ ก็คือต้องยื่นภายในวันที่ก็คือต้องยื่น ภายในปีภายในเดือนเมษาคือเขาให้เวลาถึง ถึงวันที่สามสิบเมษายน สาธุขอให้ได้ทุกเปิดสร้างรายได้ได้ไม่แค่ได้แค่เดือนมีนาคมก็คือวันที่สี่มีนาคมก็คือ YouTube อนุมัติให้ นะคะ แต่พอก็คือ YouTube อนุมัติให้เดือนเดียวอ่ะก็คือเดือนมีนาคมอ่ะ สี่มีนาคม ก็คือตอนนั้นเราดีใจมากที่ผ่านการกดเงื่อนไขการสร้างรายได้ แล้วก็มาโดนวันที่เก้าเมษายนก็คือเมื่อวาน นะคะ YouTube ก็คือมีก็คือการแจ้งเตือนมันเด้งว่าคุณถูกปิดการสร้างรายได้ไอเราก็งงนะ ก็คือตอนช่วงเวลานั้นก็คือบ่ายสาม ประมาณช่วงบ่ายสาม ก็คือเรากำลังทำตัดคลิปในแอป KineMaster ทำคลิปโปรโมทช่องพี่ วาย พี ดี ก็คือเขาโปรโมทช่องให้เราไงแล้วก็โปรโมทช่องให้เขาบ้างประมาณนั้นช่วยช่วยกันช่วยช่วยเหลือกันประมาณนั้นอะเราเราจะรู้จักคำนี้ไปทุกคนเราจะดังไปด้วยกันเราจะโด่งดังไปด้วยกันเราจะโด่งดังไปด้วยกัน เราจะเติบโตไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกันหาความฝันของเราอันนั้นมันเพลงเพลง Adventure Time ดูการ์ตูนหนักไปก็จะเป็นเช่นนี้แหละ แต่ก็เหมือนเพลงนี้จริงๆนะเราจะไป เราจะเดินไปด้วยกัน หาความฝันของเราอยู่ข้างหน้า ก็คือเพลงเราจะเดินไปด้วยกันถ้าใครเคยดูการ์ตูน Adventure Time ก็จะรู้นะว่ามันเป็นเพลงนี้จริงๆก็คือเพลงประจำเรื่องอะเพลงในเรื่อง Adventure Time อะ ก่อนที่การ์ตูนมันจะเริ่มแสดง โอเคไม่ต้องพูดเรื่องการ์ตูนแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่พูดถึงเรื่องการ์ตูน คือ ไอเนื้อหาที่กลับมาใช้ซ้ำเนี่ย เราขอบอกเลยนะว่าเราบางครั้งอะไอบางคลิปอะเราก็ขอเจ้าของช่องเขาแล้วเจ้าของคลิปเขาแล้วเขาก็บอกว่าให้เครดิตด้วยให้เครดิตด้วยแล้วก็ให้เครดิตเขา แต่เคแต่ให้เครดิตไปก็ไม่ได้ช่วยอะ <laughs> ถ้าเนื้อหาในคลิปมันซ้ำกันนะคะทุกคน ก็คือเนื้อหามันซ้ำแหละ มันเป็นแบบนั้น โอเคทุกคนเราไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปต่อ <sighs> เครียดเลย โดนปิดการสร้างรายได้แล้วเครียด เมื่อวานถึงขั้นร้องไห้ ร้องไห้เพราะโดนปิดการสร้างรายได้ก็คือดีใจได้เดือนเดียวก็คือเดือนมีนาคมเดือนเมษายนร้องไห้ ไม่นะ YouTube ข้าขอไหว้วอนต่อท่านขอข้าขอวิงวอนต่อ YouTube ขอให้ท่านช่วยทำให้ข้าได้กลับมาสร้างรายได้ได้อีกครั้งเถอะเพราะข้าเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ไม่นานเองนะ YouTube แต่ท่านก็ทำกับอย่างนี้กับข้าข้าขอประทานอภัยข้าขออภัยอย่างยิ่งข้าขออภัยอย่างสูงข้าขออภัย ข้าขอประทาน อภัย ข้าขอพระราชประทานข้าขอพระราชทานอภัยโทษจากท่านและโปรดยกโทษให้ข้าเถอะ ข้าจะไม่ทำและข้าจะไม่ไปดูดคลิปจาก Facebook ดูดคลิปจาก TikTok มาลงอีกแล้วถึงข้าจะให้เครดิตไปแต่ข้าก็รู้ดีว่ามันไม่ได้ช่วยเลย ข้าก็เพิ่งมารู้ไงว่าถึงให้เครดิตไปมันก็ไม่ได้ช่วย ถึงจะไปขอศิลปถึงจะไปขอเจ้าของคลิป เจ้าของถ้าเจ้าของเขาถ้าเจ้าของเขาอนุญาต ให้เรานำมาลงแล้ว แล้วเรามาลงมันก็ไม่ได้อยู่ดีอันนี้ข้ารู้ซึ้งแล้วว่ามันเป็น ว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว YouTube ข้าขอวิงวอนต่อ YouTube แหละ ทำให้ข้ากลับมาสร้างได้ได้อีกครั้งเถอะ ข้าขอไหว้ละท่าน กราบละ กราบขออภัยจากท่าน YouTube ช่วยทำให้ข้าได้กลับมาสร้างรายได้ได้อีกครั้งหนึ่งเถอะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรามาพูดแค่นี้แหละไปแล้ว